น็อกไหมนะไม่น็อกก็ไม่เป็นไรถ้าน็อกก็ได้ไปอ่ะโอ้โหเกิดไปแล้วนะคะตอง6จ้ะทุกคนโอ้โหมานะคะลงตอง6มานะคะพี่เขียวของเรานะคะถ้าใครเกิดแล้วนะคะก็สามารถนะคะฝากดัมมี่คนอื่นได้แล้วก็ลงไพ่ได้นั่นเองนะทุกคนหาอ่ะเดี๋ยวเราจะไปเกิดหรือว่าจั่วขอจั่วดีกว่านะคะไม่อยากไพ่เยอะโอ้โหจั่วตกกันขึ้นมา double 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 ไปเลยอ่ะเดี๋ยวลงไปเลยนะคะเอาแต้มก่อนนะคะตอนนี้นะคะรอกลัวพี่ส้มจะน็อกก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปทิ้งมุ้ยโพดำกันเลยจ้ะทุกคนอ่ะมารุ้นกันนะคะว่าพี่ส้มของเรานะคะจะน็อกหรือเปล่านะทุกคนหามาดูกันเลยนะทุกคนมาโอ้โหนี่นะคะ1ตัวแล้วมาโอ้โหเรียบร้อยจ้าพี่ส้มของเรานะคะน็อกไปที่เรียบร้อยนะคะเราก็ติดลบบนมือนะคะ15แต้มนะคะวันนี้ยุยซี่ไม่น็อกนะคะแต่ว่าพอจะมีแต้มบ้างนะอ่ะเดี๋ยวเรามารุ้นกันนะคะว่าจะบวกไหมทุกคนหาเป็นยังไงไม่น็อกนะคะแต่ได้เงินนะจ๊ะทุกคนจ๋าบวกมา96บาทนะคะวันนี้นะสำหรับวันนี้นะก็ถือว่าโอเคนะคะก็ได้กำไรนะคะไม่น็อกก็ไม่เป็นไรขอมีแต้มอย่างเดียวนะสำหรับเกมไพ่ดัมมี่นะทุกคนหา
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาเจอกับยุยซี่ท้าแรกอีกแล้วจ้าทุกคนจ๋าวันนี้นะคะยุยซี่อยู่ในค่ายเกมนะคะufaslot นะคะคนหาเป็นเกมไพ่ดัมมี่นั่นเองนะทุกคนนะอ่ะใครเข้ามาชมคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ยุยซี่ด้วยนะจ๊ะอ่ะวันนี้นะคะเอาทุนมา400บาทนะคะมี5ห้องให้เราเลือกเล่นเลยนะคะอ่ะก็จะรินพันกันแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะอ่ะวันนี้นะคะก็พูดไวก็รินพันนิดนึงนะทุกคนค่ะอ่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวยุยซี่นะคะจะเข้าไปที่ห้องระดับสูงกันเลยนะคะทุน400บาทนะคะสามารถเข้าได้นะคะมี300บาทก็สามารถเข้าได้นะคะส่วนใครที่มีทุนน้อยนะคะ55บาทก็สามารถเล่นได้ที่ห้องประสบการณ์เลยนะคะอ่ะตอนนี้นะคะระบบกำลังจับคู่เกมให้เรานะว่าเราจะเข้าไปเล่นนะคะ2คน3คนหรือว่า4คนนะทุกคนค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะสำหรับเกมนี้นะทุกคนค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะมา นี่นะคะก็เปิดไพ่มาแล้วนะทุกคนค่ะเราก็เล่นอยู่ที่4คนนะคะทั้งหมดเล่นสูงสุดได้ทั้งหมด4คนเท่านั้นนะไพ่ก็จะมี7ใบเนาะอ่ะตอนนี้นะคะบนมือของยุยซี่นะคะมีคู่มุ้ยนะคะ1คู่นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะเดี๋ยวเราไปหาจั่วกันเลยดีกว่านะคะจั่วอะไรขึ้นมาจั่ว5มานะคะเข้าคู่อีกอ่ะขอไปเอ็ดนะคะเอ็ดใจนะทุกคนค่ะตัวสำคัญของเกมนี้ก็จะมีหัวกันก็คือ3นั่นเองนะคะแล้วก็มุ้ยโพดำเนาะแล้วก็ มุ้ยก็คือแหม่มนะมุ้ยก็คือแหม่มโพดำนั่นเองนะทุกคนแล้วก็2ดอกจิกนะทุกคนค่ะอ่ะตอนนี้นะคะพี่ส้มของเรานะคะได้ทำการปีหัวมาแล้วจ้าเอ้ยเกิดไปเลยโอ้โหพี่เขียวของเรานะคะเกิดดักไปเลยจ้าอ่ะไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูพี่ม่วงกันเลยดีกว่านะทุกคนค่ะว่าเขานะคะจะจั่วอะไรเอ้ยโอ้โห ปีมาอีกอ่ะโอเคเลยนะคะแบบนี้เดี๋ยวเราไปเกิดหัวกันเลยดีกว่านะทุกคนค่ะโอ้โหไพ่เราเข้าอีรอบกอบแก็บมากเลยนะคะตอนนี้อ่ะเราเกิดหัวมาที่เรียบร้อยนะคะเราก็จะบวกเพิ่มมาอีก50 บาทนะทุกคนค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปทิ้ง8ดอกจิกกันเลยนะคะอ่ะวันนี้นะคะยูซี่ก็จะมาแนะนำนะคะเว็บดีๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากเล่นแล้วได้เงินจริงนะถอนได้จริงนะไม่มีโกงแน่นอนนะคะเราก็อ่ะยูซี่แนะนำเลยนะคะบริษัทนะคะเครือยูฟ้า747นะคะเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นไม่ต้องทำ turn นะคะฝากครั้งแรก100 บาทเท่านั้นไม่ต้องทำ turn นะคะครั้งต่อไปฝากถอนไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำ turn เช่นกันจ้ะทุกคนจ๋าสามารถฝากถอนนะคะสมัครอัตโนมัติหน้าเว็บได้เลยนะคะถ้าใครสนใจนะคะแอดมาได้เลยนะคะที่ YUI747 นะคะหรือสมัครที่ลิงก์ด้านล่างที่ยูซี่ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์หรือด้านบนได้เลยนะทุกคนค่ะอ่ะตอนนี้นะยูซี่เกิดมาแล้วนะคะตอง5จ้ะทุกคนจ๋าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะทุกคนค่ะ นะคะเราก็ทิ้ง10ไปนะเดี๋ยวเรามาดูนะคะพี่ส้มจะน็อกหรือเปล่านะคะไพ่เขาเหลือแค่4ใบเท่านั้นนะคะไม่รู้ว่ารอโง่อะไรนะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะยูซี่ก็รอโง่เหมือนกันนะทุกคนค่ะรอโง่8นะคะแต่ว่า8น่าจะตีไม่ได้แล้วนะเพราะว่าเป็นดัมมี่จ้ะทุกคนนอกจากจั่วไพ่เองเนาะ ไม่เป็นไรนะคะตอนนี้นะคะพี่ม่วงของเราก็ติดลบอยู่แถมก็มืดด้วยนะคะไม่ยอมเกิดด้วยนะทุกคนอ่ะทุกคนหาไม่มีตัวเกิดแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราไปจั่วกันเลยดีกว่าจั่วอะไรขึ้นมาโอ้โห จั่ว7มาเข้าคู่นะคะเราก็ทิ้งไปเลยจ้ะ9โพดำจ้ะทุกคนจ๋าเราก็มาเปลี่ยนรองโง่นะคะ7เนาะ7อยู่ข้างล่างตัวหนึ่งแล้วนะคะก็เหลืออีกตัวหนึ่งนะคะอาจจะฟุกก็ได้นะทุกคน มันยังไงอ่ะมาเอ้าเกิดไปอีกแล้วนะคะพี่ส้มของเรานะคะไม่รู้ว่าน็อกไหมเอ้าไม่น็อกอ่ะไม่เป็นไรมาดูกันดีกว่านะคะมานะมารอดูพี่เขียวกันดีกว่านะทุกคนหาว่าเขาจะน็อกไหมนะไม่น็อกก็ไม่เป็นไรถ้าน็อกก็ได้ไปอ่ะโอ้โหเกิดไปแล้วนะคะตอง6จ้ะทุกคนโอ้โหมานะคะลงตอง6มานะคะพี่เขียวของเรานะคะถ้าใครเกิดแล้วนะคะก็สามารถนะคะฝากดัมมี่คนอื่นได้แล้วก็ลงไพ่ได้นั่นเองนะทุกคนหาอ่ะเดี๋ยวเราจะไปเกิดหรือว่าจั่วขอจั่วดีกว่านะคะไม่อยากไพ่เยอะโอ้โหจั่วตกกันขึ้นมา double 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 ไปเลยอ่ะเดี๋ยวลงไปเลยนะคะเอาแต้มก่อนนะคะตอนนี้นะคะรอกลัวพี่ส้มจะน็อกก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปทิ้งมุ้ยโพดำกันเลยจ้ะทุกคนอ่ะมารุ้นกันนะคะว่าพี่ส้มของเรานะคะจะน็อกหรือเปล่านะทุกคนหามาดูกันเลยนะทุกคนมาโอ้โหนี่นะคะ1ตัวแล้วมาโอ้โหเรียบร้อยจ้าพี่ส้มของเรานะคะน็อกไปที่เรียบร้อยนะคะเราก็ติดลบบนมือนะคะ15แต้มนะคะวันนี้ยุยซี่ไม่น็อกนะคะแต่ว่าพอจะมีแต้มบ้างนะอ่ะเดี๋ยวเรามารุ้นกันนะคะว่าจะบวกไหมทุกคนหาเป็นยังไงไม่น็อกนะคะแต่ได้เงินนะจ๊ะทุกคนจ๋าบวกมา96บาทนะคะวันนี้นะสำหรับวันนี้นะก็ถือว่าโอเคนะคะก็ได้กำไรนะคะไม่น็อกก็ไม่เป็นไรขอมีแต้มอย่างเดียวนะสำหรับเกมไพ่ดัมมี่นะทุกคนหาวันนี้นะยูซี่ก็มารีวิวนะคะเกมดัมมี่ให้ทุกคนดูเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะคะถ้าใครชอบคลิปนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของยุยซี่ทาแรกนะจ๊ะทุกคนจ๋าวันนี้นะยุยซี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
ยูฟ่าเบ็ดต้อง747ใครอยากเป็นเศรษฐีต้อง747